ชลบุรีเปิดบ้านดวลเชียงราย ถ้าไม่ชนะเกมนี้โค้ชโจลาออก ระยองเปิดบ้านดวลประจวบ คู่สุดท้ายบอลเปลี่ยนโค้ชทั้งคู่ พลังกาญจน์ดวลอุทัยธานี เอฟ ซี พรีวิวฟุตบอลไทยลีกประจำวันอาทิตย์ มีคู่ไหนน่าสนใจบ้างมาชมกันครับ ก็สำหรับเกมวันเสาร์ที่ผ่านมาครับเมื่อวานนี้นะครับเกมฟุตบอลไทยลีกครับก็ถือว่าเกมมีคู่สนุกกันนะครับ โดยคู่ไฮไลท์ครับก็คือคู่ของราชบุรี เอฟ ซี ครับก็คืนฟอร์มนะครับหลังจากที่แพ้มาหลายเกมติดต่อกันครับก็เปิดบ้านถล่มลำพูนวอริเออร์ไปถึง ห้า ประตูต่อศูนย์ครับแล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นอีกแล้วครับลำพูนวอริเออร์ครับมันมีการปลดโค้ชวันเดอร์เลออกจากตำแหน่งครับก็ถือว่าเป็นโค้ชรายที่ห้าครับที่มีการปลดออกจากตำแหน่งไม่ว่าจะเป็นก่อนหน้านี้นะครับก็เป็นโค้ชโอ่งดุสิตเฉลิมแสนพลังการครับ บี จี ก็เป็นโค้ชบอยสุภชัยคมศิลป์บุรีรัมย์ก็ออสมาลอสวีเอล่านะครับแล้วก็มีจีโน่เลเตลลี่อุทัยธานี เอฟ ซี ครับโดยสำหรับวันนี้นะครับเกมในวันอาทิตย์นะครับก็จะมีเกมฟุตบอลไทยลีกลงสนามกันทั้งหมดสามคู่ครับเริ่มมาตั้งแต่ในเวลาหกโมงเย็นครับเป็นระยอง เอฟ ซี ครับเปิดบ้านเจอกับ พี ที ประจวบครับปีนี้ระยองก็ถือว่าฟอร์มดีมากครับขึ้นมาอยู่ในระดับหัวตารางเลยครับก็ถือว่าได้ฟอร์มเทพของเสกสรรราตรีครับก็คิดว่าเกมนี้ก็ได้ลงเกมต่อเนื่องแน่นอนแล้วก็เล่นกับทีมชาติก็ถือว่ายิงสองเกมติดนะครับสำหรับเจ้ากอล์ฟเสกสรรครับที่เหลือก็มีสารัตสนธิสวัสดิ์นะครับมีเคเว่นอารีมานะครับมีสเตนิโอจูเนียร์กองหน้ากัปตันทีมครับเรียวมาอิโตะนะครับก็ดวลกับ พี ที ประจวบของโค้ชเตี้ยนะครับก็ฟอร์มเริ่มดีขึ้นเรื่อยๆครับแต่ถือว่าการเล่นนอกบ้านก็ถือว่ายังเป็นปัญหาอยู่ครับตัวผู้เล่นก็นำมาโดยจิรพันธ์ผาสุขขันธ์กัปตันทีมครับกองหลังมีแอตตันทีลาบาซี่ครับมีบีย่าครับแผงหลังครับมีกองกลางมีการนลินถาวรศักดิ์ตัวรุกมีอีลาสันหล่นมี โรดิโกดีอาร์ตาอัวเฟเรล่านะครับแล้วก็ตัวผู้เล่นคนอื่นๆก็ยังมีทดแทนอย่างสารัตกัญญาโรจน์นะครับมีเอ็ดการ์แมนเดสนะครับแต่ผมคิดว่าเกมนี้ระยองถือว่าโมเมนตัมฟอร์มกำลังดีนะแล้วมาบวกกับประจวบเล่นนอกบ้านไม่ดีคิดว่าเกมนี้นะครับระยอง เอฟ ซี ครับเปิดบ้านเฉือนชนะประจวบไปได้ครับฟันธงว่าระยองเก็บสามแต้มแบบหืดจับนิดนึงครับมาต่อที่คู่ในเวลาหกโมงครึ่งครับคู่นี้ก็มีเดิมพันที่สูงไม่แพ้กันครับเป็นชลบุรี เอฟ ซี ครับเปิดบ้านเจอกับเชียงรายยูไนเต็ดครับก็ถือว่าชลบุรี เอฟ ซี นะครับโค้ชโจก็มีการประกาศก่อนเกมครับหลังจากที่เกมที่แล้วไปเสมออุทัยครับประกาศว่าเกมนี้นะครับถ้าไม่ชนะเชียงรายครับจะประกาศลาออกอย่างเป็นทางการครับมาเจอกับเชียงรายนะครับที่มีการปล่อยนักเตะตัวหลักแบบสุดเซอร์ไพรส์ครับก็คืออาทิคุณมีทัวร์มาปล่อยออกไปอย่างไม่เหลือเชื่อเลยก็โค้ชฮั่นนะครับพี่ฮั่นก็ให้เหตุผลว่าแบบไม่สามารถจะผลักดันนักเตะให้เก่งไปมากกว่านี้ได้ครับก็ถือว่ามีการเปลี่ยนแปลงแล้วก็มีการเดิมพันด้วยกันทั้งสองทีมครับเกมนี้ชลบุรี เอฟ ซี ครับกองหลังก็นำมาโดยฮอเก้ฟิลิเป้ณัฐพงศ์สาริยาครับกองกลางมีชันรงค์พรหมศรีแก้วรัชตะหมอรักษาตัวรุกมีโจนาธานโบลิงกิอาโบอิซ่านะครับแล้วก็เคเว่นอินาซิโอครับส่วนเชียงรายยูไนเต็ดนะครับก็ถือว่าตัวผู้เล่นก็ใช้ชุดเดิมๆครับธนศักดิ์ศรีใสคาร์ลอสอิลลี่นำทัพในเกมรุกนะครับก็มีซันนุการถิ่นจอมครับจอตาเวซูล่าครับก็ถือว่าขาดอธิคุณไปแดนกลางก็น่าจะลดความสามารถในการไหลลื่นได้ดีพอสมควรเลยครับเพราะว่าปกติแล้วอธิคุณนี่ถือว่าเป็นตัวหลักครับเกมนี้ผมคิดว่านะครับอาจจะออกมาผลเสมอครับก็ เชียงรายเจอกับชลบุรีชลบุรีก็เคี้ยวไม่ง่ายเหมือนกันเพราะว่าเชียงรายปีนี้ก็เคี่ยวครับมีอิซึกิอินาโมโตะอีกหนึ่งตัวครับที่ไม่ได้กล่าวครับในตำแหน่งเกมรุกก็คิดว่าคู่นี้อาจจะลงเอยด้วยการผลเสมอไปครับสำหรับเชียงรายและชลบุรี เอฟ ซี ครับผมไปต่อที่คู่สุดท้ายในเวลาหนึ่งทุ่มตรงครับเป็นศึกบอลเปลี่ยนโค้ชทั้งคู่ครับพลังการ เอฟ ซี ครับจะเจอกับอุทัยธานี เอฟ ซี ครับพลังการ เอฟ ซี ครับเปลี่ยนจากโค้ชโอ่งดุสิตเฉลิมแสนครับก็มาเป็นโค้ชโฮคินกิโกเมสนะครับโค้ชชาวสเปนก็ถือว่าเป็นโค้ชที่อายุน้อยครับอายุเพียงแค่สามสิบแปดครับมาเจอกับอุทัยนะครับได้โค้ชใหม่หน้าเก่าครับก็คือมิลอโจซิกครับที่ comeback กลับมาอีกครั้งครับหลังจากที่คุมทีมในฤดูกาลที่แล้วครับแล้วก็ไม่ได้ไปต่อในช่วงต้นฤดูกาลครับเกมนี้นะครับพลังการ เอฟ ซี นะครับจะขาดแน่นอนก็คือเกซันโรดิเกสนะครับที่นัดที่แล้วโดนใบแดงครับแล้วติดโทษแบนครับนำมาโดยอันดอสทาวเซนมีสันติภาพลั่นนิยมปวีตันทะเตมีครับก็ตัวผู้เล่นอื่นๆก็มีประตูเจ็บนะครับสำหรับสรุตนัสสีครับเกมนี้ก็จะมาใช้กิติพงษ์ภูแถวเชือกเฝ้าเสาครับก็ที่เหลือก็มีอย่างโมเมดมาล่าก็น่าจะได้กลับมาแล้วในเกมวันนี้นะครับแล้วก็ธนาสิทธิ์สิริพาราก็อาจจะได้ลงนะครับมาเจอกับอุทัยธานี เอฟ ซี นะครับก็นำมาโดยนะครับคิตติยองโกมิสมาเซโลยาโลนะครับแล้วก็สิริมงคลรัตนภูมิมีเจมส์เบอร์เลสฟอร์ดครับกองหน้าก็เป็นโมอิซ่านะครับแล้วก็มีบูโน่ไบโยครับผมคิดว่าคู่นี้นะครับด้วยความคุ้นเคยของบอลไทยนะครับผมว่ามีล้อโจซิกน่าจะคุ้นเคยแล้วก็เข้าใจกับลูกทีมมากกว่าเพราะว่าผู้เล่นก็เป็นหน้าเก่าๆครับคู่นี้ว่าฟันธงว่าอาจจะลงเอยด้วยการเสมอกันไปครับผมก็มารอดูแล้วกันนะครับว่าวันนี้จะเป็นไงบ้างสำหรับฟุตบอลไทยลีกประจำวันอาทิตย์ครับผม